สบายดี LT Vision ยอดเดินรถไฟสินค้าจีนยุโรปเดือนเมษาสูงแตะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เที่ยว ท่านเมิ่งเหวยโฆษกคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติของจีนแถลงครับว่ามีจำนวนการเดินรถไฟสินค้าจีนยุโรปในเดือนเมษายนเพิ่มขึ้นร้อยละสามเมื่อเทียบเดือนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เที่ยว ท่านเมิ่งยังชี้ต่อครับว่านับเป็นเวลาติดต่อกันเป็นเดือนที่ ยี่สิบสี่ สำหรับการเดินรถไฟจีนยุโรปสูงเกิน หนึ่งพัน เที่ยวต่อเดือนตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ครับรถไฟสินค้าจีนยุโรปมีการดำเนินงานอย่างราบรื่นและมั่นคงรวมถึงมีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของห่วงโซ่อุตสาหกรรมและห่วงโซ่อุปทานระดับโลก แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี